ความรักตอนนี้เรียกได้ว่าลงตัวและเฮปปี้แบบสุดๆสำหรับนักร้องหนุ่มเจ้านายจินเจตวัฒนสินลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเจเจตรินกับปิ่นเก็จมณีก่อนหน้านี้เจ้านายและเฟ้นสาวเนเน่เพิ่งเปิดตัวออกสื่อไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็สาดความหวานผ่านโซเชียลแบบรัวๆเลยล่าสุดเจ้านายได้ออกมาโพสต์คลิปจุ๊บแก้มเฟ้นสาวแบบหวานฉ่ำงานนี้ทำเอาพ่อเจถึงกับเข้ามาคอมเมนต์สั้นๆว่าอุ๊ยเลยทีเดียว ความรักตอนนี้เรียกได้ว่าลงตัวและเฮปปี้แบบสุดๆสำหรับนักร้องหนุ่มเจ้านายจินเจตวัฒนสินลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเจเจตรินกับปิ่นเก็จมณีก่อนหน้านี้เจ้านายและเฟ้นสาวเนเน่เพิ่งเปิดตัวออกสื่อไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็สาดความหวานผ่านโซเชียลแบบรัวๆเลยล่าสุดเจ้านายได้ออกมาโพสต์คลิปจุ๊บแก้มเฟ้นสาวแบบหวานฉ่ำงานนี้ทำเอาพ่อเจถึงกับเข้ามาคอมเมนต์สั้นๆว่าอุ๊ยเลยทีเดียว